แม่กิฟโตขึ้นแม่กิฟอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นอะไรก็ได้โตแล้ว
ไม่ใช่ความอาชีพในฝันน่ะอาชีพอะไรที่แม่กิฟอยากจะเป็น
อาชีพในฝันน่ะเหรอ
ใช่
อืม เมื่อคืนไม่ฝันนะ
อาชีพที่เราฝันตอนเด็กๆอะแม่อยากเป็นอะไร
ตอนเด็กใครจะไปจำได้ฝันต้องหลายเรื่อง
ที่ ที่แม่ที่แม่ถือแบบที่แม่แบบชอบจับผู้ร้ายอะอะไรอะไรชอบจับผู้ร้าย
อ๋อ
อะไรอะไร
แม่ค้า
ไม่ใช่ ที่ที่ชอบแบบ ชอบแบบสืบสวนอะเป็นนักสืบอะ
อืม
อาชีพอะไร
ไอ้นั้นไง
อะไร
คนขายไก่ย่าง
ไม่ใช่ ที่แบบว่าที่จับโจรเป็นนักสืบแล้วก็ที่แบบพกอาวุธปืนด้วยอะอาชีพอะไรที่มีปืนอะ อะไรอะไรอาชีพอะไรนึกออกนึกออกแล้วใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละพูดเลย
ตำรวจ
เออโตขึ้นนะครับแม่กิฟอยากเป็นตำรวจพ่อแบงก์ก็เลยฝึกแม่กิฟให้เป็นนักสืบเป็นตำรวจหญิงนะอ่ะแม่กิฟเริ่มเลยครับ
ยังไงยังไม่เคยเล่น
เมียแม่กิฟอ่านโจทย์สิเขาบอกให้ช่วยชีวิต
ช่วยชีวิตน้องชายของ มูล
ใช่ช่วยชีวิตให้หน่อยสิมูลคือแมวตัวเนี้ยเนี่ยแมวตัวเนี้ยเขาเสียน้องชายไปแม่กิฟเห็นแมวใช่ไหมแม่กิฟช่วยหน่อยสิมันมีลมพัดใบไม้ด้วยนะแล้วมีบันไดอยู่อันนึงอ่ะแม่กิฟเป็นตำรวจแม่กิฟจะช่วยน้องชายของแมวได้ยังไง
แล้วน้องชายของแมวอยู่ที่ไหน
น้องชายของแมวอยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ข้างบนนั้นน่ะเห็นไหม
ก็นี่ไง
ลองกดสิอุ้ย อุ้ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้นแค่นี้เหรอ แม่กิฟช่วยได้แล้วเหรอ อ๋อ น้องชายของมูลติดอยู่บนต้นไม้แล้วแม่กิฟอะหลอกให้นกมันบินออกมามูลก็เลย หลุดหลุดพ้น แม่กิฟงงใช่ไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวดูอีกด่านหนึ่งเนี่ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยแม่กิฟต้องหาเงินมาจ่าย แต่ว่าเงินอยู่ไหนอะเงินตกอยู่เหรอ
นี่ไงเงิน เนี่ย
อุ้ยอุ้ย ต้องหาได้ห้าอันแม่กิฟ เงินร่วงอยู่ตามนี้ หูแม่กิฟช่างสังเกตมากหาไวมากอะแม่กิฟเก่งจัง
พ่อไปเรื่อย
ไปกันต่อเลยครับเอ้าแม่กิฟช่วยเขาหาน้ำหน่อย ถ้าเกิดว่าแม่กิฟเป็นตำรวจอะและอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยแม่กิฟจะกินน้ำได้ไง
เขาให้หา
หาไฟฉายก่อนเหรอ
ถ่าน
เขาให้หาถ่าน อ๋อหาถ่านใส่ใส่อันนี้แล้วจะได้บินมองเห็นน้ำ อุ้ยเขาเห็นน้ำแล้วว่าแม่กิฟ เขาเห็นน้ำแล้ว
เห็นแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องไปสิ แต่ยังไงต่อ
นี่กดไปที่แหล่งน้ำก็จะได้เจอน้ำไงแม่กิฟรอดชีวิตเลยไง
อ๋ อ
เรามาดูกันครับชายคนนี้ติดบ่อโคลนและที่เนี่ยสำคัญเลยนะเพราะเป็นโคลนดูด
ก็ต้องหาเชือก
เอาเชือกใช่ไหม อุ้ยใช้เชือกต่อกันสี่เส้น ครบแล้ว
เย
อ๋อปีนขึ้นมาได้ แม่กิฟนี่เก่งนะไวมากอะถ้าเป็นเกมหาจับผิดอะไรพวกนี้แม่กิฟเก่งอยู่แล้วอ้าว เธอรู้ได้อย่างไร โอ้เป็นคล้ายๆแบบ ที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะพยากรณ์เนาะเขาเรียกว่าดูดวง
หมอดู
หมอดูหมอดู
บอกว่าเธอรู้ได้อย่างไรเขาบอกว่าอะไรนะ
แม่กิฟต้องหาจับผิดให้ได้ว่าหมอดูคนนี้รู้ได้ยังไงว่า
เธอจะได้แต่งงานกับผู้ชายชื่อแกรี่
ใช่ แล้วผู้หญิงอะตกใจเลยรู้ได้ไงเขารู้ได้ยังไง
เธอรู้ได้ยังไง
ดูที่แหวนไหมมีแหวนไหม หรือว่าเขารู้ได้ยังไงอ่ะเอาละครับตอนนี้เราสงสัยกันเลยนะครับว่ารู้ได้ยังไงดูซิว่าในในรูปเนี้ยมันมีอะไรผิดปกติบ้าง เหมือนเขามองไปที่ลูกแก้วนะแล้วเขาเขาปิ๊งออกมาได้ยังไงอ่ะเธอจะได้แต่งงานกับผู้ชายชื่อแกรี่ ฮะเธอรู้ได้ไง
นี่หูฟัง
อ๋อ หูฟัง ทุกคนหมอดูคนเนี้ยเขาไปแอบดูใน Facebook เขามีทีมงานแอบส่องอยู่ใน Facebook อ๋อแล้วเขาก็ฟังจับไปที่หูเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เขาจับไปที่หู ไม่อกี้ไม่อกี้เป็นตำรวจได้แล้วนะช่างสังเกตมาก ไปกันต่อเลยครับถ้าไม่กิฟถึงด่านสองร้อยสิบเป็นตำรวจได้โอเคนะ หาฆาตกรเอาแล้วเริ่มยากแล้ว มีคนยิงกันเห็นไหมมีคนยิงกันมีผู้เสียชีวิตด้วย มีปืนอยู่ในมือ อุ๊ยมีคนถ่าย แล้วก็มีคนนี้ยิงแล้วก็มีกล้องพัง
นี่ต้องเอาโทรศัพท์ตรงนี้
อ๋อถึงกล้องจะพังแต่เรามีมือถืออยู่ อุ้ยคนนี้สิตำรวจเหรอตำรวจยิงเหรอ อ๋อ
ใช่
ตำรวจเป็นคนยิงวุ่นจริงๆเลยครับสองร้อยหนึ่งแล้วไม่กิฟเลยแค่เก้าอีกเก้าอันนะครับทุกคนเอาใจช่วยไม่กิฟจะกลายเป็นตำรวจแล้ว เรื่องมีอยู่ว่าเขาให้เราหากระต่ายนะครับ ในรูปนี้จะมีทั้งแมวมีแมวเยอะเลยมีหมา อุ้ยมีหนูด้วย ไม่กิฟคิดว่ากระต่ายอยู่ไหน
นี่เหรอ
อ้าวไม่กิฟ ไม่กิฟรู้ได้ไงอ่ะ
ก็กระต่ายมันก็ต้องแบบ
สองนิ้วพ่อแบงค์นึกว่ามันอยู่ในหลุมแครอท
ช่วยเธอ
เอาละครับ ช่วยเธอหน่อยเธอเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยเธอกำลังโดนคุกคาม ผู้ชายสองคนนี้จะแกล้งเธอหรือเปล่า ไม่กิฟเขาถือมีดด้วย ไม่กิฟจะช่วยเธอยังไง เอาละครับตำรวจหญิงต้องทำหน้าที่แล้วจะช่วยผู้หญิงด้วยกันได้ไหมบนหลังคามันคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ อุ้ยช่วยยังไงอ่ะทุกคน นั่น นี่ พ่อแบงค์กดไฟกดไฟให้แบทแมนมา
เขาคือแบทแมนเหรอ
ใช่มนุษย์แสงสว่างมาช่วยแล้ว เขาบอกว่าในรูปนี้ครับมีอะไรประหลาดมีของแปลกๆอ่ะแม่กิฟ แม่กิฟคิดว่าในโรงพยาบาลจะมีอะไรแปลกๆไหม
เนี่ย
มีโทรศัพท์สั่น หุย มาม่าโทรมาคุณแม่โทรมาแล้วก็ไม่รับนะ แล้วก็มีการทดลอง มีสิ่งแปลกๆเยอะเหมือนกันนะมีขยะแล้วก็มีมีหยักหญ้าใยแมงมุมด้วย นั่นไง ขยะ มันแปลกๆแล้วอะมีทั้งขยะมีทั้งโทรศัพท์แล้วก็ไม่รับ อุ๊ย ทำไมแบบ ส่องส่องกล้องจุลทรรศน์
อ้าว
เจอแมลงเจอหัวใจ พวกมันคงหลงรัก
งง
นักวิทยาศาสตร์อยู่ งงเลยด่านนี้คืองงมากใช่
คืออะไรอ่ะ
ไปกันต่อเลยดีกว่าใกล้จะถึงสองร้อยสิบแล้ว มีคนนะครับอดอยากมากไม่มีข้าวกินแม่กิฟจะช่วยเขายังไงดี
เราก็หาอาหารกันเลย
หาอาหารกระป๋อง อ๋อหาอาหารให้ได้ห้ากระป๋อง เย้
นี่
ได้กินแล้ว ขอบคุณนะ อุ้ยแม่กิฟจมน้ำแม่กิฟ
ช่วยเขาไม่จมน้ำเหรอ
ช่วยตักน้ำหน่อย ตักน้ำออก อุ้ยไม่ไหวนะแบบเนี้ยไหวไหม อุ้ยไหวเหมือนกันนะ แล้วก็อุด
กระจก
อ๋อแค่นี้เอง ช่วยง่ายมาก แม่กิฟเขาทะเลาะกันน่ะ
ทำให้พวกเขามีความสุข
แม่กิฟเขาทะเลาะกันแม่กิฟจะทำยังไงให้เขารักกันน่ะ เนี่ย คนนี้เขาเป็นแฟนกันนะครับแล้วเขาก็ชอบทะเลาะกัน คุณตำรวจเนี่ยอาจจะต้องมีวิธีนะ ให้เขาดีกันน่ะทำยังไงให้เขาดีกันน่ะ
นี่ไงคิวปิด
อ้าวแม่กิฟเจอ แม่จิ๊บแม่จิ๊บแม่กิฟเจอคิวปิดเทวดาแห่งความรัก ยิงยิงธนู
ความรักแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
อ๋อด่านสุดท้ายแม่กิฟด่านนี้คือยากสุดนะ
จริงเหรอ ใครบอก
จริงก็มันเป็นซอมบี้
คนไหนไม่ได้เป็นซอมบี้
แม่กิฟ มีอยู่คนหนึ่งนะครับปลอมตัว แม่กิฟจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนไม่เป็นซอมบี้
ไอคอนนี้บ่งบอกว่าคุณสามารถลากวัตถุบางอย่างในฉากได้
โอ้ อ๋อเกมเปิดเลยอ่ะเกมเปิดสามารถยกของในฉากได้ ลองลากมาวางตรงอื่นได้ไหม นี่แม่กิฟ แม่กิฟรู้เลยคนนั้นคนนั้น แม่กิฟผ่านแล้วทุกคนแม่กิฟสนุกไหม
สนุก
แม่กิฟเป็นตำรวจเลยไหมหรือว่าอยากเล่นอีก
เป็น
แม่กิฟเป็นตำรวจแล้วครับทุกคนนี่สนุกมากๆเกมนี้เกมนักสืบทำให้เราได้ช่างสังเกตด้วยนะ สนุกนะเพลินๆดีน้องบิงอ่ะเป็นเขาเป็นคนโหลดมาแล้วเขาเล่นมาต้องเยอะเลยอ่ะ
ใช่ก็ตอนแรกเขาเพิ่งเริ่มเล่นกับพ่อ
ใช่เล่นเพราะเล่นกับพ่อได้แค่สามสิบสี่สิบแล้วเขาก็เล่นเป็นร้อยคนเดียว สนุกดี
แล้วเขาอ่านออกได้ไงอะ
<laughs> เขาให้พี่ไบร์ทอ่านมั่งบางคำเขาก็เริ่มสะกดแล้ว
อ๋อ
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กิฟด้วยนะ นี่เป็นคลิปแรกๆเลยที่แม่กิฟมาเล่นเกมกับพ่อ เดี๋ยวต่อไปให้แม่กิฟมาเล่นทุกวันเลย บ๊ายบาย